บึงละหาร บัวแดงบาน ธารน้ำใส สะพานไม้หมอนรถไฟให้มนต์ขลัง หมู่วิหคหกโผผินบินกลับรัง ยามรุ่งสางลับฟ้างามอร่ามตา
ไฮไลท์ของบึงละหาร ทุ่งบัวแดงตั้งอยู่ที่บึงละหารบ้านมะเกลือ ตำบลบ้านกอก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เป็นบึงน้ำกลางธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่จัดว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดอันดับที่ 3 ของประเทศ ครอบคลุมบริเวณพื้นที่หลายตำบลเลยทีเดียวค่ะ เมื่อก่อนนั้นจะเป็นแหล่งน้ำที่ใช้จับปลาของชาวบ้าน แต่ปัจจุบันได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนขึ้นมาค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารนราธิปมหารุณ เป็นมัคคุเทศก์น้อยรดครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงธารทิพย์ พงสุพัฒน์ เป็นรด.จิตอาสาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวต่างอำเภอไม่รู้ แต่ชาวอำเภอจตุรัสรู้กันครับ
ครับผมท่านผมก็เป็น ชุมชนทุ่งบัวแดงนี่ครับผมคอยรับนักท่องเที่ยวลงเรือชมทุ่งบัวแดงครับ
ที่นี่คือทุ่งบัวแดงใช่ไหมครับ อยากรู้ว่า ดอกบัวเขาจะบานกี่โมงบ้างเหรอครับ
ซึ่งเวลาเราจะดูบัวแดงนี่ก็จะเป็นช่วงตอนเช้านะครับ6 โมงถึง 10 โมงครับแต่ว่าถ้าหลัง 10 โมงไปเขาจะเป็นบัวตูมครับ เราก็จะเที่ยวได้ตั้งแต่เดือน กุมภานะครับผม พอกุมภานี่พอน้ำลดลงเขาก็จะเริ่มขึ้นครับ ก็จะเป็นบัวแดงครับกุมภาแล้วช่วงมีนาเมษานี่จะเยอะมากเลยครับ ไฮไลท์ของเราก็จะมีสะพานครับเป็นสะพานไม้หมอนครับ ซึ่งเป็นสะพานร่วมแรงร่วมใจกัน จากชาวอำเภอจตุรัสของเราเลยนะครับ
แล้วอยากทราบว่ามาเที่ยวมาดูที่นี่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่ามีอะไรบ้างไหมคะ
ขึ้นมาสถานที่นี่เราก็ไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าเราก็เป็นการบริจาคหยอดตู้นะครับเวลาเดินสะพานนี่ครับก็คนละ10 บาทครับถ้าจะล่องเรือลงนี่ก็คนละ100 บาทนะครับครึ่งชั่วโมงครับที่เราจะล่องเรือนอกจากบัวแดงเราก็จะมีนกน้ำให้ดูหลายร้อยสายพันธุ์เลยครับผม
เบิ่งแยงบัวแดงบึงละหาร ต่อไปเราจะไปสถานีรถไฟจัตุรัสกันค่ะ
และนี่คือสถานีรถไฟอำเภอจตุรัสที่ชาวอำเภอจตุรัสนิยมมาถ่ายรูปกันครับ
สถานีรถไฟจัตุรัสเป็นสถานีที่ค่อนข้างใหม่เมื่อเทียบกับสถานีสายหลักอื่นๆ ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2510 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นเส้นทางลัดสำหรับรถไฟสายอีสาน และยังคงมีความสำคัญต่อการคมนาคมของอำเภอจัตุรัสมาจนถึงปัจจุบัน
และตอนนี้เราอยู่ที่วัดสิริพงษาวาสที่ชาวอำเภอจตุรัส ให้ความศรัทธาและนิยมมากราบไหว้กันค่ะ
วัดสิริพงษาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกอก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ สามารถเข้ารับชมวัดสิริพงษาวาสได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ภายในวัดเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และความร่มรื่นสามารถเข้าไปพักหรือปฏิบัติธรรมได้อีกด้วยครับ และนี่ก็คือ พระพุทธศรีจตุรัสสิทธัตโธ